เฮ้ย เขาครับผม ตัวสวยอยู่ อ้าวเข้าอีกแล้วครับ โอ้ตัวซ้ำกันเลยครับผมพี่น้อง ตัวซ้ำกันเลย งามครับ เหลืองหุยเลย สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดี ผู้ที่ติดตามและก็บ่ท่านได้ติดตามนะครับเด้อผู้ใดบ่ท่านติดตามก็กดให้แน่นะครับเด้อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทิดเอ็ดนะครับมื้อนี้น้องธงอีกแล้วครับผม เป็นป่าหญ้าแบบสูงครับมื้อนี้ดักปลาไหลครับผมดักไว้ ป่าหญ้าแบบงามเลยครับข้างล่างนี่เป็น เป็นน้ำนะครับผม พอพอดีพอดีแต่ก็มีอยู่ในบ่อน้ำนะครับ ดักอีจูหรือว่าตุ่มนะครับผมบ่กี่อันครับมื้อนี้ประมาณ สิบอันมั้งครับผมประมาณนี้แหละครับผม เมืองว่าเขาสิได้โตบ่ครับพี่น้องไปเมืองครับพี่น้องมื้อนี้ครับไปนำกันเลย ไป เอาครับผมมาพี่น้องมาเมืองหมายแรกกันครับผมมาเมืองครับจะเป็นทางไหนหมายแรกเขา ว่างเปล่าครับผม ยังบ่มีโตยังบ่มีโตอ่ะ มีใส่ไว้ก่อนนะครับมื้อนี้ เอาไว้ที่เก่าก่อน เดี๋ยวไปต่อครับผม มาเมืองหมายสองครับพี่น้อง โอ้ว่างเปล่าครับผม เอาไปใส่ไปก่อน โอเคครับไปกันต่อครับ เฮ้ย เขาครับผม ตัวสวยอยู่ สวยอยู่ครับผมกำลังงามเลยนี่ หนึ่งแต้มครับผมสำหรับวันนี้ อ้าว แต้มหนึ่งนะครับ โอ้พอดีพอดี สวยๆ น่า ไปต่อครับ ผมมีอย่างนี้เลยเพื่อนครับวางเปล่าครับ นี่ก็ว่างเปล่า อ้าวเข้าอีกแล้วครับ โอ้ตัวสำคัญเลยครับผมพี่น้อง ตัวสำคัญเลย งามครับ เหลืองหุยเลย แบบสวยแบบสวยครับผม สวยสวยตัวนี้ ตัวพอดีพอดีสวยๆ อ่า นี่ครับ มัดก่อนมัดก่อน ไปกันครับผมต่อต่อบันนี้พยายามบังลั่นกันครับ ระวังเปล่า นี่ก็ว่างเปล่า อ่าเอาครับผมพี่น้องครับ สรุปแต้มครับวันนี้ ได้สองแต้มครับ สองแต้มสวยๆ นักอีจูเฮา กับเหยื่อหัวปลาลวกครับผม สองแต้มสวยๆอยู่ครับผม นี่ครับพี่น้องงามอยู่เด้ พอดีครับนี่ ได้อยู่ครับผมโอเคครับผมก็ถือว่า มีโตครับผมสำหรับ อยู่ในบ่อล่างนะครับผมนะครับอยู่ในไฮนา อย่างไรก็ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณกดผู้ใดพนั้นกดเข้ามาเมืองใหม่ก็กดให้แน่ครับเดี๋ยว เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิดเอสครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม ได้แล้วสองแต้มโชคดีมีความสุขสุขสุขคนครับผม อ่าจะได้ลำลำรวยๆ มีเงินมีทองมีการมีงานที่ดีด้วยครับเด้อนะฮะไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายพี่น้อง สองแต้มครับ